สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น les drieënvijftig van naar Nederland gaat over pinnen. Pinnen คือการจ่ายสตังค์ทางบัตรนะคะ บัตรธนาคาร Kan ik op deze afdeling betalen? Kan ik op deze afdeling betalen? Afdeling หมายถึงว่าแผนกนี้ แล้วทำไมต้องถามแบบนี้ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราไปในร้านใหญ่ๆหน่อยนะคะ มันจะมีแผนกนู่นแผนกนั่นนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราไปซื้อของที่ชั้น อาจจะเป็นชั้นข้างบนสุด แล้วเราเดินเดินลงมามามาดูของชั้นข้างล่าง แล้วเราก็ไปถามว่า เออจะมาจ่ายตรงนี้ได้ไหม คือ Kan ik op deze afdeling betalen นะคะ Zeker, wilt u pinnen? Zeker, wilt u pinnen? ได้สิคะ คุณต้องการที่จะจ่ายด้วยบัตรไหม Graag, ik heb weinig contant geld bij me. Graag, ik heb weinig contant geld bij me. อ๋อดีเลยค่ะ เพราะว่าฉันมีเงินสดไม่เยอะอยู่ในกระเป๋า คงไม่พอนะคะ Hoeveel is het samen? Hoeveel is het samen? แล้วรวมกันทั้งหมดเป็นราคาเท่าไหร่คะ Samen รวมกัน ร่วมกันก็ได้นะคะ Even zien. Deze broek en dat overhemd. Even zien. Deze broek en dat overhemd. Overhemd คือเสื้อเชิ้ต แล้วก็ broek นี่คือกางเกง Deze broek เพราะว่าเป็น de broek boek Deze broek เพราะใช้คำว่า de broek นะคะ แล้ว dat overhemd เสื้อเชิ้ตตัวนั้นใช้คำว่า het overhemd ถึงใช้คำว่า dat นะคะดูก่อนนะเสื้อกางเกงตัวนี้รวมกับเสื้อเชิ้ตตัวนั้น Een goede combinatie. Een goede combinatie. อืมเลือกแมทช์กันพอดีเลย De kleuren passen prima bij elkaar. Die kleuren passen prima bij elkaar. Die หมายถึง de kleuren คือ die kleuren นะคะ ก็คือสีพวกนี้นะสีของกางเกงตัวนี้กับสีเสื้อเชิ้ตตัวนี้เอ่อเหมาะใส่เข้ากันพอดีเลย Samen is het zesenvijftig negentig. Samen is het zesenvijftig negentig. อันนี้จะสับสนกันอยู่คือว่านะคะบ้านเราจะบอกว่าห้าสิบหกบาทเก้าสิบสตังค์ใช่ไหมคะที่นี่บอกว่า zesenvijftig เขาจะเอาตัวย่อยมาขึ้นก่อนคือตอนเวลาเขียนจะเขียนเลขห้าก่อนเลขหกแต่เวลาพูดจะเรียกเลขหกก่อนก็ zesenvijftig negentig ทุกวันนี้ยายดาวก็ยังต้องฟังดีๆนะคะสับสนอยู่นะมันรวมกันแล้วเป็นห้าสิบหกยูโรเก้าสิบเซนต์ De strip aan deze kant graag. De strip aan deze kant graag. Strip หมายถึงแถบที่อยู่ตรงบัตรธนาคารนะคะจะมีแถบสีดำๆเขาเรียกว่า strip ให้เอามันไปอยู่ข้างนี้นะ Nu kunt u de pas erdoor halen. Nu kunt u de pas erdoor halen. Erdoor halen หมายถึงว่าเอาไปลากผ่านคือว่ารูดบัตรนะคะสมัยก่อนสมัยนี้ก็คือ contactloos แต่ยายดาวยังไม่ถึงขั้นนั้นนะไม่ชอบก็ยังจะชอบจ่ายเป็นเงินสดอยู่นะคะอ่ะเอาบัตรมารูดตรงนี้เลยค่ะ Even geduld A U B นะคะมันจะขึ้นมาในเครื่องรูดเงินใช่ไหมคะมันจะว่า even geduld A U B A U B คือ alstublieft นะคะเป็นคำย่อ Wacht op bedrag. Wacht op bedrag รอดูจำนวนเงินที่จะต้องจ่ายนะคะ Wacht op bedrag. Akkoord มันจะเป็นถามเรามาว่าตกลงไหม Akkoord ถ้า akkoord ตกลงก็คือ op oké drukken ถ้าบอกว่าจำนวนเงินมันบอกถูกต้องนะคะเราก็บอกว่าเออโอเค op oké drukken คือว่ากดตรงคำว่าโอเค En nu mijn pincode. En nu mijn pincode. Pincode ก็คือรหัสนะคะรหัสของการ์ดเรานะคะฮะ Pincode onjuist. Pincode onjuist. ฮะ Pincode onjuist ใส่รหัสผิดได้ไงเนี่ย Heb ik het fout gedaan? Heb ik het fout gedaan? ฉันทำผิดเหรอ ฉันกดผิดเหรอ Misschien hebt u op een verkeerd cijfer gedrukt. Misschien hebt u op een verkeerd cijfer gedrukt. Het cijfer เขาก็เลยใช้คำว่า verkeerd เฉยๆ ถ้าเป็น de นะคะก็จะเป็น verkeerde cijfer นะคะ gedrukt ก็คือกดลงไปผิดตัวเลขผิดหรือเปล่าคะ บางครั้งเขาก็ใช้คำว่า hebt u นะคะ ไม่ผิดนะคะ ถ้า heeft u นี่ใช้สำหรับท่านรวมๆกันนะคะ ท่านทั่วๆไป heeft u แต่ถ้าเฉพาะเจาะจง ใช้คำว่า hebt ก็ได้นะคะ ไม่ผิดเหมือนกัน Probeert u het nog een keer? Probeert u het nog een keer? ลองทำอีกครั้งสิคะ Ah, u heeft betaald, staat er. U heeft betaald, staat er. อ๋อนี่ไง เขาบอกว่าจ่ายแล้ว Alweer klaar. Alweer klaar. อ่ะก็เสร็จแล้วค่ะ Het is gelukt. Het is gelukt. อ่ะทำได้สำเร็จแล้ว Wilt u de bon? Wilt u de bon? คุณต้องการใบเสร็จไหมคะ Nee, dat is niet nodig. Nee, dat is niet nodig. ไม่ค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ Dank u wel, tot ziens. Dank u wel, tot ziens. Dank u wel นะคะ อันที่ถูกต้องหรือว่า dank u wel ไม่เขียน aan elkaar นะคะ ที่ถูกต้องคือเขียนแยกกันนะคะ Dank u wel แต่เขียนติดกันก็ได้ แต่ไม่ไม่ผิด แต่ถ้าจะให้ถูกต้องคือแยกกันนะคะ Dank u wel en tot ziens นะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็พบกันใหม่ค่ะ Veel plezier met uw nieuwe kleren. Veel plezier met uw nieuwe kleren. ขอให้โชคดีกับเสื้อผ้าใหม่ของคุณนะ <laughs> นะคะ ก็จะอวยพรกันแบบนี้นะคะ ตามร้าน อันนี้ก็จบลงนะคะ เป็นบทที่ ห้าสิบสาม พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ